สาวบ่ สโม ดีใจได้ลูกสาว
ฮะ ดีใจอะไรผู้เห็นคนน้อยผู้เห็นชะโม่
ผู้เห็นอีด้าน้อยอีด้าน้อยนี่นั่นนะน้อยมาเลยผู้เห็นตูนะ ตูนะ
อะตอมมัมเต็ม
ตูกินนมเก่งเด้
อดเอายังมีมือนึง
อย่ามาละ มาเลย
มืออื่นนี่มือสุดท้าย
มืออื่นมือฮื้อเนาะมือฮื้อเป็นมืออ้อทุกคนตื่นมาเช้ามาแล้วอ้อทุกคนเลย อ่า
อ๋อตั้งแต่ท่านได้แจ้งผู้ใดอีเมลว่า
เอากราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้ก็ อยู่เฮิรนคือเก้าทุกคนเลย
คงใหญ่ใช่ป่ะ
แล้วก็มื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อกะเป็นมื้อ
ว่างก็บ่
อ้อค่ำสโมทุกคนแล้วก็ผู้แห่นเฮอคนน้อยทุกคน นี่ ใกล้สิอ้อค่ำแล้วทุกคนสโมใกล้สิอ้อตะก่ำแล้วนะเพิ่นอยู่สิบเอ็ดมื้อทุกคน สบายดีสโม
อยู่จิบมือ
อยู่สิบเอ็ดมื้อี
สบายด
มื้อเลิกอ้อก่ำนะ
วันอาทิตย์มื้อนี้วันศุกร์
วันที่วันที่เลย
ฮะ
ที่เลย
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่จ๊ะ
ที่สิบห้ามันนี่
หลายมันที่สิบแปดแล้วนะ
สิบห้า น้องแม่
ใช่ไหมแม่นบ่
สิบห้า
นั่นนะ
ห้องที่สิบเจ็ดอ๋อ เป็นควายเนาะ
วันที่สิบเจ็ด
ผู้เห็นคนน้อยผู้เห็นชะโม่
ผู้เห็นอีด้าน้อยอีด้าน้อยนี่นั่นนะน้อยมาเลยผู้เห็นตูนะ ตูนะ
อะตอมมัมเต็ม
ตูกินนมเก่งเด้ทุกคนนะโคตรนึงนี่นะ รอบเดียวมันกินนี่ทุกคน
นม นมแม่สองเต้าบ่อิ่มกินนมเสริมอีก
นมแม่น่ะเออกินนมแม่แล้วก็ มดนมแม่ทุกคนแล้วก็มากินนมอันนี้
หมดเนาะ
นมแม่มัน ว่าเลยกินจนหมดสองเต้าแล้วก็
บ่อิ่ม
บ่อิ่มมากินนมอันนี้โป้กินหลายคือพอมันเลยได้ สิเลย
สาวน้อยๆดีแล้วบ่เจ็บตา
ดีแล้วบ่ตานะไข่แน่เลยทุกคนแขนทำไมนะ
ใครแน่ มากินนมอีเมโต พอแล้ว
เอฟ ซี ว่าบ่เฮาดูดป่องหลาเพราะว่าลมเฮาท้องลุมันพองลม
พ่องเริ่มตดปูด มาละ แม่มแม่ม แม่ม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 
ทำมันลุก
สโมแข็งแห้งแล้วบ่
แห้งๆแล้วไรควายได้ละ ไรไรควายแม่หมอนมาเลย
เลยควาย เลยงัวเลยควายได้แล้ว
กี้กี้ มื้ออื่นนี้บ่ม่อนไปยามแฮวทุกคน
ดามเฮเอาหมูป่ามาให้หน้าดินเด้อว่ะ
แฮวสามหลางเนี่ยเนาะจะถือไม่ถือ
เอาหมูป่ามาให้หน้าดินเด้อน่ะแม่มาลูก เอาหมูป่ามาให้หน้าดินโอ้ย
แอะแอะให้ละให้คือเขาเบิกแล้วโอ้ ในศาสตร์ได้ลูกสาวกับทุกคนเอ้ย
สบายดี เอฟซี แล้วบ่ลูก สบายดี เอฟซี แล้วบ่ลูก
สโมสโมดีใจได้ลูกสาวบ่สโม ดีใจได้ลูกสาว
ฮะ ดีใจอะไร เอ้ยแล้วมึงสิเอาลูกกินนมก่อน
เฮ้ ฮะ
อะดินเต็มต้นมาไปเอ้ย
เอากินได้ไหม
กินเต็มก่อน
อ่าให้ลูกกินเต็มสโม
อ่ะอ่ะ แม่มอ่ะ แม่มแม่มแม่มนี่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 แม่มอยู่นี่
เอาซื้อปุ๊ก
กินแม่มแล้วอ่ะ กินแม่มแล้ว
อืม สโมเฮอลูกกินเต็มเลยทุกคนเลย
กินเต็มอ่ะ แซ่บบ่ หวานจุ้ยๆบ่ อ๋อ
งยหน้าเนี่ยโม
เหม็นที่สมควายมาเตะดีกว่า
อืมทุกคนเลย ตอนนี้ก็ โคนำต้มสโมเพิ่นแล้วแล้วก็วันนี้ก็สิมาให้ยุ่นแนวกินให้เพิ่นทุกคนในคำแล้วทุกคน ถ่ายคลิปพอได้ลงซองเพิ่นทุกคนเลยถ่ายให้เพิ่นนะ วันนี้ได้ไก่ทุกคนนะนะ เพิ่นได้กินไก่แล้วทุกคนได้แกงไก่ใส่ปีนะ เฮ็ดจัดการให้เพิ่นก่อนทุกคนเลยสุภาพก็กินไก่แล้วทุกคนเลยไก่ตัวบางใหญ่นะ แบ่งแกงให้สโมแน่แล้วก็ที่เหลือก็สุภาพเฮ็ดกินนะทุกคนเลย ไก่ผู้บางใหญ่นะมะม่อนสังหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิไปจูดน้ำร้อนเอามาก่อนสโมได้กินไก่แล้วทุกคนเลย ที่แรกนี่ว่าบ่ได้กิน แต่มันเหิงเติบแล้วก็ได้กินเลยทุกคนเลยเพราะว่าเริ่มบำรุง คือนม อ้อเต็มทีเลยเพราะว่ายาลุมันขาดสารน้ำนมเลย นมฝุ่นน้ำกะเฮ้ยเยอะกินนมแม่ได้มันจึงมีวิตามินทุกคนเลย ไปไปถอนค้นมันทุกคน มันกะสีมืดๆได้ทุกคนเพราะว่าเฮาโหลมอันนี้เด้สมูอาบน้ำอยู่นี่
ฮะ เดี๋ยวอะ
ฮะ
หมอควานชะมูละ
ว้าวแล้ว บ่เห็นสมูถ่ายคลิปไปเนาะ
มอนเอ็ดกินทีเด้อ
แกงไก่ใส่หม้อ สมมุติสิกินหยังเลย
กินของปั้น บ่แห้งซ้ำบ่พา
เออมาได้เอามาได้
พาสาวลาน้อยนะ นี่ตัวนี้บ่แห้งซ้ำ ตัวนี้แห้งแล้วเลยบ่แห้ง
เลิกกับมันผู้ชม
แล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวสิเอาไปเผาลมควันให้มันหอม
เป็นเลิกเป็นหูสากแล้วนะเฮาบอก
แค่โทรเบิ่งว่า ตัวนี้น้อย
แต่เก้าสิบเก้าได้หูตัวนั้นมันนะ
เลยได้สี่สิบปลายเลย แล้วก็เอามาสากสากตั้งแต่ตอนกินข้าวน่ะมาหาตอนค่ำ
เนาะ
เป็นน้ำหูมั้ย
อ่ะทุกคนเรียบร้อย
ปิ้งกินกับตำมะโถแล้วสิตุ
ผมไม่ชอบนะผมยังอิ่มข้าวอยู่เลย
โยกินมือคำนี่
ปิ้งเนี่ยมันแห้งเกินไป
ซากโทรศัพท์
เผาก่อนทุกคนเลย เผาให้มันแห้งให้มันเนื้อมันหอมเลยเผาเนี่ย โอ้ยเตะแล้วบ่ ฮับแล้วนะ
บ่จะห้ามเฮาบ่จะเบา
นะเอาสิวางนะ
อะ ถูมามันมีเวียหัวเว้าเว้าตรงมือ มันอยู่
ฮะสปือมันไซฮะเป็นเพื่อคืนนี้นะ
อยู่หน้าแล้วช่วงหนึ่งก็ลงไปได้เอากระย่างไป
อ่ามาตาหาน้ำใหม่บ่
เพื่อนว่าเสียดายไปเอากระย่างไปหลายเด้ทำไมนะวะ
โธ่ แม่ขี้โมก็มีจักแล้วเสียนี่เสีย ต้มไก่นะทุกคน ต้มไก่ให้สโมกินนะ ต้มส้มเอาบ่หรือแกง
แกงใส่หัวปี
แกงเส้นหัวปี กะ จีแล้วแล้วไก่กะ นี่กะสิมานี่ทุกคน ทำความสะอาดเอาควันไฟออก จกปากจกคอมัน นี่ที่สำคัญก็อันนี้แหละรองเท้า รองเท้าบูท
เอาเบิด
ลอกหนัง ตัวนี้ออกเพราะว่ามันจะเป็นหนังแข็งมากเลยนะ นี่ ไก่บ้านของเฮาธรรมดานี่แหละ ก็บ่ได้แม่นไก่ที่ไหนอื่นไกลดอก ไก่ลาดไก่บ้านเฮานี่แหละกินมันก็แซ่บแต่ถ้าไก่พันธุ์นี่มันเนื้อมันอีกแบบนะ แต่ว่าผมนี่ชอบไก่ไก่ลาดแบบนี้นะไก่บ้านแบบนี้ดูแล้วมัน มันอร่อยเนื้อมันหอมดี แต่ถ้าไก่ มันๆผมไม่ชอบเท่าไหร่ ผมชอบไก่บ้านแบบนี้ต้มแซ่บ ยิ่งต้มเป็นโตนี่เอามาจิ้มน้ำพริกนี่โอ้โหสุดยอด พอนั้นน้ำลายแตกน้ำลายแตน นี่ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาแกะเอาตรงนี้ออกเพราะว่ามันเป็นเหนียงข้าวมัน ถ้าเราไปจ้วะเลยมันแตกอันนี้แล้วมันก็เปื้อน เราต้องทำไปตามขั้นตอน วันนี้ผมจะมาพูดไทยหนึ่งวันนะครับทุกคน เผื่อ เอฟ ซี ไทย บางคนก็ไม่เข้าใจบางคนก็เข้าใจ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนน้ำ นี่ นี่ เราล้างอีกรอบหนึ่งเราก็จะมา แล่เอาเนื้อออก นี่ อย่างนี้นะ ง่ายๆ สำหรับคนไหนที่ทำอาหารไม่เป็นนะ แนะนำดูคลิปผมนี่เป็นทุกราย <laughs> หาว่าขี้โม้อีกแล้ว อืม แต่ว่าผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆไม่ได้ทุกคน เพราะว่าผิดกฎของ YouTube มันจะติดเหลืองเอา ถ่ายเนื้อก็ต้องถ่ายหลบๆซ่อนๆ เพราะว่ากลัวเลือด เลือดไม่ได้ ผมพาพาจากสันหลังลงนะสูตรผมนี่อ่ะผมแกะตรงนี้ทุกคน อืม อกนี่ผมไม่ผ่าตรงกลางนะ ผมจะนี่เนื้ออกออกจากเนื้ออก อืม พอแล้วทุกคน ล้อเล่าแล้วนะบัด ฟักหมดเลยเนาะโมเนาะ
ฟักหมดแล้ว
หน้าผู้มีมันยังอยู่ละ
มาทุกคน เดี๋ยวสีมาฟักก่อนนะ
เบิ่งโทรศัพท์มันเจ๊แล้ว ป้าป้านี่นะ อยู่หมดตี นี่นี่มองมาหาอะไร เอาไปจูตัวเขาเอ๊ะนะเขาไว้นี่
โอ้ยตก
เอาแล้วนะได้ก่อน
อืม
นอนลืมนะหมูน่ะโอเคนะ
แม่สายหา
ฮะ
แม่สายหายังบ่ได้
ยานะ ต่อนะไฟไหม
เอ้ยเดี๋ยวได้เบิ่งหน่อยนึงก็รับเลย
อร่อยป้าจะเบิ้งดิ
เบิ่งหุ่มบ่
มันหุ้ม
กูได้ขี้ได้ฆ่านะเนี่ยไอ้นะฮะละ
เขียนกันแล้วจะเขียนเลย ไฟมาแต่สิเริ่มมาละสายนี่นะบ่
ใช่สัญญาณได้เสีย
สายสัญญาณมีไฟบ่แม่ ผู้บ่จักอะย่านไปดูที่สุดแดนไหน
ไม่เท่าเก้า
เราเรื่องยากับญาติหมดเลยเหรอ
ไม่เท่าเก้าให้กระเต็กเลย
เสียบมันปักเสียบเหมือนกันฉีฟื้นแล้วเขายาแล้วนะเขาเสีย ยันลงบุโยกเลยยาแล้วนะ
มันคืออันนั้นจังนี้เนาะกระแตจังดิ
ฝน ฝน ฝนตกอะ ฝนฝนตกลิ้นแต่ชื่อเธอเหมาะแล้วโทรศัพท์มันอยู่บ้านพุ่น ฝนตกฝอยยี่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 แต่ชื่อ
เอาเลยโม่หุ่มพักหุ่มโผ
นั่นแม่ป่านี่นะที่ได้ได้ปิ้งกิน
ทีนนะ
แกเรากินตัวของเฮานะ
เวลาต้มส้มจะได้กินไหววะ
โซ่ฟากเอาไปฟากเสียหม้อนะแกงก็แม่นั่งก่อน เสียปีเลย
ฝัก
หน่อยแม่เอ็ดหลายเลยเด้อ
เอ็ดหลายแล้วโกงมื้อเช้าเลย
ตัวนั้นก็เอา เอ็ดเอาไว้อันนั้นได้ไว้ปิ้งกินได้
อมคือแม่
ฮะตามมันเถอะโม
เรื่องมื้อนี้บ่
ไอ้น้ำสีหลายได้
แกงโกงมื้อเช้าแล้วแหละโม
ตัวยังเคอน้ำกิน แต่ที่บุกินนะมันบุกินได้ มันบุกินผ้ากินแล้วมันบุกินแต่กิน
เสียดายบ่ได้เอากระยังไปหนังน้ำไม้ในหลาย
เดี๋ยวทุกคน เอาไหมให้น่าเลิกเอาไหมแกงข้าวหมูนะ เอาแต่เรื่องหาสีต้ม
ไปข้างในอีละโล
ของข้าวต้มเอาบ่ ต้มส้มบ่
นะเอ็นเลือกเอ็นเลย ไปเอ้ย
ปรุงน้ำต้มก็ทุกคนเลย
ย่านไฟได้
ต้มส้มเอาของสมข้าวของสมโมแกง แม่เอาบนข้ากะ หัวข้าน่ะ
บ่เชื่อก็ยัง
บ่ชื่อบ่ ชื่อแล้วน้องหอมปะนี่
แกงไร
ชื่ออะไร
เจ้าข้าอ่อน หน้าเนี่ยนี่นะ
เอาไปเอ็นเฮ้ยแม่นั่งก่อนเบิ้ง แล้วจะเอ็นของเฮานะ
อืม
เดี๋ยวตัวนี้ได้กินก่อน
ได้แล้วโทรทัศน์
ได้ละ ได้ไปเตะเข้าไปนั่งก่อนจะนะ ไปเชื่อแล้ว
ไอ้บ้าเปิดแล้ว
ให้แม่เพิ่นแกงอัน เฮือสโมก่อนทุกคนเลยเพราะว่าสมเฮานะ นานได้กินเนี่ยก็ได้นะเพราะว่าสโมเยอะเข้าละ แกงแกงไก่เสื้อปี หอนได้แล้ว อ่าบ่พัดลมเปิดกะ
เปิดบ่ได้ค่ะบ่เปิด
เปิดแล้ว
อดเอายังอีมือนึง
อย่ามือละ มาเลย
มืออื่น
มือมือฮื้อเนาะมือฮื้อเป็นมืออ้อทุกคนตื่นมาเช้ามาแล้วอ้อทุกคนเลย อ่า
อ้อตั้งแต่ท่านได้แจ้งผู้ใดอีเมลว่าอ้อแต่กระเซิงอ้อแต่ไปหาอาบน้ำอาบพื้นแล้วก็
รักอ้อ อ้อ ผู้เห็นให้นั่งเพราะว่า
ผู้เห็นนี่นางผู้เห็นเฮา สองเมลูก
เฮานี่พูดเลย โอเคเลย ถ้าตาย
มันหมอนกล่อมลูกนอนทุกคนเลย กล่อมมินตาน้อยๆอีเม นั่น <laughs> สองพอลูก ฮ่าฮ่าฮ่า
เริ่มตาเฮ้ย
เริ่มตามาลูก
อืมปิดก็ได้
โอ้ ยอุ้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 ย
ไฟเราเริ่มตาตายังอ่อนอยู่ มันคือตายแม่ตายแม่ไปแกล้ง
น้ำมึงได้บ่ง่ายกะ
อืม
ดมละ
ต้มไก่ ชิมก่อนทุกคน ต้มไก่กับปรุงสุกแล้วทุกคน จะแซ่บเลยทุกคนมันจมเกิมเลยนะเดี๋ยวชีตำมาโทกก็กับตำแจ่วบัน
มีลงก็มีได้พี่ ต้องได้เอาลงไปแต่ละมือ
อาร์ตหมูหมูลง มัน
คือผู้นั้น
บ่ได้
ได้เงินหรือว่าผู้นั้น
ต้มไก่
ทงมีก็เฮ็ดแล้วมั้ง
เออ
ฮะ
ผมไม่อึ้ง
หากระเลิม
เห็นบ่
หากระเลิม
กระเลิมได้ เห็นมันอ๋อมันหาจักมันท่ายลงอยู่
เห็นอยู่ไรจูโต้
จุดโต้
อืม
หอมอยู่เนาะ
แกงไก่อยู่นะเต็มหม้อลูกกินได้ไหม
ทุกคนแต่งแล้วแล้วนะเดี๋ยวให้แม่เฒ่ามาจูมเอานะเพราะว่าบ่ม่อนนี่จูมบ่ได้ทุกคนเป็นเคยนะ เขาห้ามมาจูมผักข้าว
กินได้พอกินได้ป้ากิน
เอาจี้กินข้าวได้แกงไก่เต็มหม้อ
เฮ็ด
มากินข้าวน้ำกันเด้
หำข้าวหม้อแล้วแหละ
อ บ่ไหวแล้วกินข้าวหม้อ
ได้แล้วเราสองสามเดือน
อ๋อโต ตับไก่ก็อยู่ในถ้วยตัวนี้จนหมดทุกคนเลย
เนี่ยแซ่บๆทั้งมืออยู่นี่ มากินข้าวน้ำสมูเด้อ เบิ่งอะไร มันมันให้อะแดงค่ะวันนี้
เดี๋ยวอะไร
อิ่มเขา
เดี๋ยวอะไร กินข้าวบ่
เออกินแล้วเลยตั้งไปกิน
ข้าวนะ
มาแม่ปะเจ๊กินข้าว
ยายเอาว่ามาแต่งกำนะ คือมีเอามันเมิดเจซนนั้นนะมันปะไปหึงมันบ่แซ่บเลย
เอามาไหมจ๊ะ มาเด้อกินข้าวเด้อ
คำใหญ่ๆดู <laughs> แฮวก็ซ้ำและหนังอะไรเนาะหนังไอ้มากเลยเนี่ยโม หนังไอ้มาก
โห
<laughs> ยิงมึงได้ไหม แฮวไอ้มาก <laughs>
โอ้โหตั้งโหว่ะ
ผมลายแล้ว
น่าไปกินข้าวไปอาบน้ำกันเนาะ
กินข้าวทุกคน สโมเพิ่นกินอยู่เต็ง
เสื้อบนน้ำนี่
เดี๋ยว
กินน้อยเนาะ
โยกอะไร เชื่อเข้า
กิโลเป็นเอามาเมื่อหรือเปล่า
ยั่งได้ ตัวยั่งอยู่มันนะ
ยังไม่ ค้างข้าง
กินกิน มาแล้ว ควางอยู่อันนั้นได้สะลุงได้สะ ไปซื้อ
อะไร
เอาของบ้านบ่อาบน้ำ
ยังเหลือแบบว่ากินยังเหลือเต็มไร
อืม
โอ้ โอ้ ไก่เอ้ยไก่ปลาบุกิน
มันเบิ่งบ่
อืม ปลาบุกินขาไก่
เออสลัมบ่ใกล้นะ
เออ
ปิ้งไก่ก็จะกินนะ
ไรเนาะ
นี่เอา